안녕하세요
สวัสดีค่ะ
เชิญคุณนั่งตรงนี้เลยนะคะ
ให้ทั้งสองสาวแนะนำตัวกับแฟนๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ 2Yoon ค่ะ สวัสดีค่ะ 2Yoon ค่ะ
สาว2Yoon นั่นเองนะคะ ต้องถามก่อนเลยว่ามา7สีคอนเสิร์ตครั้งแรก รู้สึกยังไง แล้วก็เตรียมความพิเศษอะไรมาฝากชาว 4Nias เยอะแยะขนาดนี้คะ
이번에 태국에 채널 7에 참석해주셨는데 태국 팬들에게 특별하게 준비한 거는 있으신가요?
네, 우선 처음으로 태국에서 24/7과 Why Not이라는 곡 준비했고요. 또 저희가 이렇게 방송을 하는 건 처음이잖아요. 그래서 이 무대가 그냥 특별한 것 같아요.
คือจะบอกว่าครั้งนี้นะคะได้เตรียมตัวมีได้เตรียมเพลงมาสองเพลงก็จะเป็น 24/7 นะคะ แล้วก็จะเป็น Why Not นะคะคือจะเป็นเพลง
ค่ะ
โชว์พวกเขาในงานวันนี้ด้วยค่ะ
นะคะอ่ะแล้วของจียุนล่ะคะ คุณจียุนค่ะ
네, 저도 똑같은 것 같아요. 저도 너무 좋고 그래서 진짜 많이 오셔가지고 더욱더 힘내서 잘할 수 있을 것 같아요.
ขอบคุณมากเลยนะคะที่แฟนๆมาให้กำลังใจวันนี้นะคะแล้วดีใจมากเลยที่ได้มาเจอแฟนๆที่เมืองไทยครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
แล้วคือสองสาวเนี่ยคือเป็นสมาชิกจากวง4Minute แต่พอมาทำโปรเจกต์พิเศษ2Yoon อย่างนี้นะครับ มีการแบบว่าปรับลุคยังไงบ้าง แล้วก็มีส่วนร่วมในการทำงานเพลงยังไงบ้างครับในครั้งนี้
포미닛으로 활동을 하시다가 이제 2Yoon으로 sub unit으로 새로 나와서 활동을 하고 계시는데 이미지는 어떻게 변화가 있었나요? 어떤
네, 우선 4미닛 때는 되게 강하고 여전사 느낌이라면 2Yoon은 약간 친구 같고 친근한 이미지인 것 같아요.
ลุคของ 4 Minute นะคะจะเป็นแบบลุคผู้หญิงที่แบบว่าเท่แล้วก็แข็งแกร่งนะคะแต่ถ้าเป็น
ค่ะ
unit เนี่ย2Yoon จะเป็นวงที่มีลุคแบบเป็นผู้หญิงที่อ่อนหวานด้วย แล้วก็มีความเป็นสนิทสนมกันเป็นเพื่อนกันได้มีความสบายใจ
ค่ะ แล้วสำหรับซิงเกิลของ 24/7 ล่ะคะ แตกต่างจากอัลบั้มหรือว่าผลงานที่เคยทำมาอย่างไรบ้างคะ
24/7은 4Minute 때문에 활동했던 거랑
ทำไงดี เอานี่เก็บก่อน
다른 차이점
일단 24/7은 이제 포미닛 때는 여전사 같은 느낌이 많았었는데 이제 24/7은 되게 친근하고 따라 부르기도 쉽고 안무도 따라하기 쉬워서 여러분들이 되게 쉽게 좋아하실 것 같아요.
เพลงของ 4 Minute เนี่ยจะเป็นเพลงที่มีทั้ง4 5 คนที่มาร้องเพลงด้วยกันใช่ไหมคะ แต่ว่าเพลงของ 2 You เนี่ยจะมี 2 คนที่ร้องเพลงให้กับแฟนๆด้วยนะคะ จะเป็นเพลงที่ทุกคนสามารถร้องตามได้อย่างง่ายง่ายอะค่ะ
ค่ะ
และในเพลงนี้นะครับมิวสิกวิดีโอก็ได้แบบว่าบอยแบนด์รุ่นน้องร่วมค่ายมาเล่นมิวสิกวิดีโอด้วย เป็นยังไงครับลองเล่าบรรยากาศในการทำงานว่าสนุกสนานแค่ไหนฮะ
โอ้ยสั่น
BTOB요.
I can BTOB.
네, 우선 같은 회사기 때문에 너무 친하거든요. 그래서 같이 찍는 것만으로도 너무 특별했던 것 같고 BTOB 때문에 뮤직비디오가 더 재밌었던 것 같아요.
ได้ถ่ายทำกับวงที่ชื่อว่า B2B นะคะ ซึ่งอยู่ในค่ายเดียวกันนะคะ
ครับ
ถ่ายค่ายเดียวกันของน้องๆเนี่ยที่ถ่ายทำด้วยกันเนี่ยมีความสนุกมาก แล้วก็น้องๆทำให้พวกเขาได้มีผลงานที่ดีได้มากกว่าด้วยค่ะ
นะคะและเชื่อได้ว่าเดี๋ยววันนี้สองสาวจะแสดงสดอย่างเต็มที่แต่ก่อนอื่นเลยอยากให้สองสาวเนี่ยสอนท่าเต้นให้กับพวกเราหน่อยได้ไหมคะ
팬들에게 이제 그 공연이 있으신데요. 공연하기 전에 춤추는 모습, 안무 좀 가르쳐 주실 수 있으신가요?
아, 네. 자,
เอาละเดี๋ยวดู
네. 하나, 둘, 셋, 넷.
둘, 셋. 24/7 춤을 춰. 아, 이렇게 짧게.
อ้าว ช็อตกันเอง
짧게.
อันนี้นิดนึงพอนิดนึงพอ
ประมาณนี้นะคะ
อันนี้นิดนึงพอใช่ไหมแสดงว่าคือเป็นการสอนเราก็เป็นแขกบ้านแขกเมืองเนาะ
ครับ
อยากจะสอนอะไรที่เป็นพื้นบ้านของเราให้กับเขาบ้าง
아, 오케이, 오케이.
โอเคไหมคะโอเคโอเค Thai dancing อ่าฮะ
오케이.
โอเค follow me มาเลยนะคะ
ครับ
follow me นี่
มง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 ตุ้มมงมงตุ้มมง มงตุ้ม ออกมาแล้วว่ามงตุ้มมงตุ้มมงตุ้มมงมงตุ้มมงตุ้มมงตุ้มพอแล้วขอบคุณมากครับ
ความน่ารักค่ะเป็นความน่ารักที่อยากจะให้แฟนๆชาวไทยได้เห็นนะคะ
ครับ
นี่ก็เป็นความพิเศษแต่ว่ายังไงแล้วเดี๋ยวให้สองสาวเองได้ฝากผลงานล่าสุดนี้กับแฟนๆด้วยตัวเองหน่อยค่ะ
네, 이제 저희가 2Yoon 첫 프로모션을 태국으로 왔는데 너무 이런 무대 갖게 돼서 너무 기쁘고 조만간 포미닛 또 새로운 앨범이 나오니까 많은 기대해주세요.
ก็ทิ้งท้ายด้วยขอขอบคุณแฟนๆที่เข้ามาชมเขาในคอนเสิร์ตของเจ็ดสีคอนเสิร์ตนะคะ แล้วก็ต่อจากนี้ไปจะมีผลงานของ 2U แล้วของ 4Minute ด้วย อยากให้แฟนๆติดตามชมด้วยนะคะ
นะคะยังไงแล้ววันนี้นะคะเราไม่ได้ มีเพียงเท่านี้นะคะเรายังมีช่อดอกไม้นะคะจากผู้ใหญ่นะคะของสถานีเรานะคะนั่นก็คือคุณพลากรสมสุวรรณค่ะกรรมการผู้จัดการสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7นะคะมามอบให้กับศิลปินที่ให้เกียรติมาในวันนี้เป็นวงเกาหลีวงแรกด้วยสาวๆ2Yoon ค่ะ ให้พี่นามอบเลยแล้วกันค่ะ นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ยังไงเดี๋ยวเชิญพักผ่อนก่อนนะคะ
ขอบคุณครับโอ้โห
มา
ได้พูดคุยกับทั้งสองสาวไปแล้วนะ
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าน้องเชียร์
ไงคะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักเนาะ
น่ารักยันปลายเล็บเลยอ่ะ
คุณดูตอนเซิงใช่ไหม
ครับผม
เอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวยังไงเราพูดคุยกันมาสักครู่นึงให้สาวๆเตรียมตัวก่อนนะคะ
ครับผมแบบเมื่อกี้ที่พูดคุยกันก็ถือว่าแค่เป็นน้ำจิ้มนะครับผม
ถูกต้องค่ะ
ในช่วงหน้าเราจะได้ฟังซิงเกิลของพวกเธอแบบมันๆเต็มๆนะครับร้องสดๆในรายการของเรานะครับแฟนๆห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ค่ะ